สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า มีคนส่งลายยากๆมาให้แกะอีกแล้วนะคะ ก็ ก็จัดการไป <laughs> จัดไป มีอีกสองลายที่แกะไว้แล้วยังไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่า รีบแกะรีบส่งคำถาม ตอบคำถามก่อน เพราะว่าเขาถามมาก็ ตอบไป เขาแคปคลิปมาแล้วก็บอกว่าป้าป้าพาทำลายนี้หน่อย พอดีลายนั้นน่ะ เจ้าของคลิปเขาก็มีคลิปอยู่แล้วไง ป้าก็เลยบอกว่าก็ถักตามเขาเลยค่ะ ก็เขาก็เลยบอกว่าหนูถักแล้วมันไม่ได้ ขนาด ก็เลยเอามาให้ป้าแกะ ป้าแกะให้ ป้าก็แกะให้เขา ในคลิปน่ะ ป้าก็ไปดูตามคลิปนั่นแหละ แล้วก็ลองถักตามคลิปดูในคลิปเขามันให้ขึ้นต้นโซ่ร้อยห้าสิบกว่าไง พอถักออกมามันได้หมวกใบเบ้อเริ่มเลย ป้าก็เลยลองลองใหม่ ก็เลย ได้คำตอบที่ร้อยสิบหก โซ่ก็บอกเขาไปแล้ว จัดการ ตอบคำถาม นั่งถักอยู่เคิงมือเพื่อตอบคำถามเดียว <laughs> ขึ้นต้นโซ่ห้าค่ะ ป้าใช้ไหมเส้นเล็กนะคะ ของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะ สองเส้นเท่ากับไหมสี่พายเส้นหนึ่งนะคะ มันก็อาจจะเล็กกว่าใหญ่กว่าบ้างนิดหน่อยความฟูของมันนะนะ แล้วป้าก็ใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์ค่ะ ขึ้นต้นโซ่ห้าค่ะ ได้โซ่ห้าแล้วแทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมา เราจะเริ่มทำจากตรงนี้นะคะ จากตรงกลางก่อน ได้ลายมาแล้วแบบป้าลอง ถักตามแบบไปแล้วนะคะ ก็คือไม่พอดีมันใหญ่ไปนะคะ ป้าก็เลยต้องมาคิดแพทใหม่นะคะ ก็ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ พันหัวเข็มแล้ว แทงลงไป ตรงโซ่ห้าเนี่ยนะคะ ตรงกลางแล้วก็ดึงขึ้นมา ปล่อยออกสองห่วงค่ะ แล้วก็ปล่อยออกทั้งหมด แล้วก็โซ่หนึ่งขั้นไว้นะคะ พันหัวเข็มเสร็จ มันจะเป็นหนึ่งคู่นะคะ เราจะทำเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้ทั้งหมดแปดคู่นะคะ ลงไปปล่อยออกสองห่วง พันหัวเข็มเสร็จ ลงไป ปล่อยออกอีกสองห่วง นี้นะคะ มีอยู่สามห่วงคราวนี้ปล่อยหมดเลย แล้วก็โซ่หนึ่งขั้นไว้ นี่นะคะ ได้สอง ได้สองคู่แล้ว ทำแบบนี้ไปแปดคู่ค่ะ ลงไป ปล่อยออกสองห่วง พันหัวเข็มเสร็จ ลงไปอีก ดึงขึ้นมา ปล่อยออกอีกสองห่วง มีสามห่วง ปล่อยหมดเลย แล้วก็โซ่หนึ่งขั้นไว้ ได้สามคู่แล้ว ตรงโซ่ให้มันห่างบ้างก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำแล้วมันงอเข้าแบบนี้นะ ถ้ามันงอเข้าแบบนี้ให้เพิ่มโซ่เข้าไปเป็นสองโซ่นะคะ ตรงนี้มันแล้วแต่น้ำหนักมือของแต่ละคนนะ บางคนไม่สามารถดึง ให้มัน กว้างออกแบบนี้ได้ เขาจะดึงแน่นจน คือน้ำหนักมือแน่นอยู่แล้วอะตรงเนี้ย ก็สามารถเพิ่มโซ่เข้าไปอีกโซ่หนึ่งนะคะ เพิ่มโซ่เข้าไปอีกโซ่หนึ่งก็จะพอดี แต่ของป้าเวลาป้าดึงป้าทำให้ห่วงมันยาวได้อยู่แล้วเนี่ย ป้าดึงออกมานิดนึงอย่างเงี้ย ยืดหยุ่นได้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องเติมโซ่ แต่ถ้าใครที่มือแน่นเพิ่มโซ่เข้าไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกละ หกคู่แล้ว เราต้องคิดหาวิธีที่มันเหมาะกับน้ำหนักมือเรานั่นแหละค่ะ คิดหาวิธีให้ได้ให้ได้งานที่เราต้องการนั่นแหละ ตามน้ำหนักมือเรา เวลาป้าคิดงานออกมามันก็จะเป็นน้ำหนักมือป้าไง พอเราไปถัก ถ้าเรามือแน่นมันก็จะแน่น เราก็เพิ่มเข้าไปตามน้ำหนักมือเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบแปดแล้วนะคะ มันก็จะมาครบวงพอดี โซ่หนึ่ง แล้วก็จบตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม เนี่ย จบตรง หัวของหลักนี้นะคะ แล้วก็ดึง รอหอขึ้นมา จะได้เป็นหนึ่งสีนะคะ จบหนึ่งสี จะล็อกแบบนี้หรือไม่ล็อกก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนทับอยู่แล้ว ได้หนึ่งสีแล้วนะคะ วันๆก็ไม่มีอะไรหรอกก็นั่งงมกับพวกนี้แหละ เพราะว่า บางทีคนก็ถามอะไรมาที่ป้าต้องไปหาคำตอบอะเนาะ ก็จะเวลาหาคำตอบมันก็จะนาน ขึ้นสีที่สองนะคะ ขึ้นตรงช่องเนี่ยมันเป็นคู่เป็นคู่อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย ขึ้นข้างหลังเนี่ยนะคะ ข้างหลังโซ่สามนี่แหละ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ป้าก็จะใช้เทคนิค ทำให้ปมเนี่ยมันอยู่ข้างหลังนะคะ อย่างนี้ ให้ห่วงมันยื่นมาข้างหน้านิดนึงแบบนี้ ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็ทำเหมือนแถวเหมือนเหมือนแถวแรกนะคะแต่ว่าทำเป็นคู่นะ ช่องละหนึ่งคู่ หลักแรกป้าก็จะเก็บปลายไหมมันก็จะ นิดนิดนึงนะคะเนี่ย หนึ่งคู่ แล้วก็โซ่หนึ่งนี้นะคะ สองคู่นี้นะคะลงช่องเดียวกันนะช่องละสองคู่นะคะ เนี่ย เหมือนเดิมเหมือนกับแถวแรกนั่นแหละแต่เอา ช่องหนึ่งเนี่ย ลงไปสองคู่เลยนี่นะคะไม่ช่องละคู่เพราะว่าเราต้องขยายด้วยไง ขยายรอบวงด้วยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งขั้นไว้แล้วก็ลงคู่ต่อไปค่ะลงช่องต่อไปนะคะช่องต่อไปก็ทำสองคู่เหมือนกันกับช่องนี้เลยนะลงไปก่อน หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง แล้วก็อีก คู่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง ข้ามไปช่องถัดไปค่ะเนี่ย หนึ่ง สอง ดึงหมดแล้วก็โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง รวบหมด แล้วก็โซ่หนึ่งนี้นะคะทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะช่องละสองช่องละสองอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ครบรอบแล้วก็จบตรงนี้ค่ะ โซ่หนึ่งสองสามเนี่ยโซ่ที่สี่นะคะดึง แล้วก็จบจะล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้เหมือนเดิมนะคะเหมือนแถวเมื่อกี้นี้แหละแล้วก็ตัดไหมได้เลย ก็จะได้แบบนี้ตอนนี้เราได้แถวที่สองแล้วนะคะรอบที่สองแล้วต่อไปรอบที่สาม รอบที่สามนะคะเหมือนเดิมป้าก็จะทำห่วงไว้นี่ขึ้นต้นก็ข้างหลังหลักนี้เหมือนเดิมนะคะขึ้นต้น ให้ให้ปมมันติดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราเก็บปมอีกนิดหนึ่งนะคะมันจะเก็บง่ายกว่าปลายล้วนๆนะ ก็ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ แล้วก็คราวนี้ ลงในช่องแล้วเพิ่ม หลักมาอีกหนึ่งหลักนะคะแบบนี้นะ สอง โซ่หนึ่งนี้เป็นหนึ่งหลักแล้วนะคะแล้วก็เพิ่มเพิ่มอีกสองหลักนะแล้วค่อยรวบทีเดียวนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เหมือนเดิมนะตรงโซ่หนึ่งถ้าใครรู้สึกว่าโซ่หนึ่งแล้วถักแล้วเนี่ย ดอกมันเป็นงองอเข้าแบบนี้นะคะหมวกมันเป็นงององอเข้าเยอะแบบนี้ให้เพิ่มโซ่ตรงนี้เป็นโซ่สองนะคะแล้วแต่น้ำหนักมือของแต่ละคนนะแต่ของป้านะป้าดึง ป้าดึงแล้วพอป้าวางลงแบบนี้มันก็มันก็บานออกอยู่ป้าก็เลยไม่เพิ่มนะคะถ้าป้าเพิ่มมันจะกลายเป็นน้ำหนักมือป้ามันจะกลายเป็นย่นนะเพิ่มเยอะเกินไปแต่ถ้าใครที่ดึงตึงๆอ่ะเพิ่มอีกโซ่หนึ่งมันจะพอดีค่ะ ได้มาแล้วหนึ่ง หนึ่งกลีบก็ไปอันต่อไปเลยนะคะ เพิ่มหลักหนึ่งเป็นสามหลัก สามนี่นะคะเพิ่มเกี่ยวเป็นสามครั้งห่วงมันก็จะเพิ่มมานะคะห่วงมันก็จะกลายเป็นสี่ห่วงอยู่ในเข็มนะก็ดึงลอดทีเดียวแล้วก็โซ่หนึ่งนี่แหละ ตรงนี้แหละที่ใคร ป้าหนูถักโซ่หนึ่งแล้วมันงอเข้าแบบนี้ถ้ามันงอเข้าก็เพิ่มโซ่เป็นสองนะคะวิธีแก้นะเราต้องแก้น้ำหนักมือของเราเองนะคะ ของใครของมัน แต่ว่าป้าน่ะเพิ่มไม่ได้ถ้าป้าเพิ่ม มันจะกลายเป็นหย่อนเพราะว่าน้ำหนักมือป้าเบาอยู่แล้วไง ดึงลอดแล้วก็โซ่หนึ่ง หนึ่งสองสามนับไปสามหลักนะคะพอหลักที่สี่นะเนี่ย หลักที่สี่ ลงไป สองนะคะหลักที่สี่ลงเป็นคู่นะ สามครั้งเนี่ย สองกลีบใน ช่องเดียวกันนี้นะคะ แล้วหลักที่สี่เนี่ยขั้นโซ่สองนะคะ นี่ แล้วก็ลงไปช่องเดิมนะ นี่จะได้แบบนี้ จบหนึ่งช่วงลายจะเป็นแบบนี้นะคะหนึ่งสองสาม สามกลีบลงช่องละกลีบแล้วก็ อีก สองกลีบนี้ลงช่องเดียวกันนะคะแล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมค่ะคืออันนี้จบหนึ่งช่วงแล้วก็ทำช่วงต่อไปค่ะ แต่ละช่วงลายก็หนึ่งโซ่เหมือนเดิมนะคะจะมีตรงตรงนี้ที่เป็นสองโซ่คือเราจะเปลี่ยนจากสามเปลี่ยนจากวงกลมเนี่ยนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เปลี่ยนจากที่เราถักมาแรกๆเราขึ้นต้นเป็นวงกลมใช่ไหมพอเราใส่ลายแบบนี้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่งโซ่หนึ่งขั้น หนึ่งกลีบแล้ว ป้าทำให้ดูอีกหนึ่งช่วงลายนะคะสองกลีบ สามกลีบ จริงๆวันนี้ตามจริงมันต้องเป็นเป็นคิวของอีกลายหนึ่ง แต่ลายเนี้ย ป้าเพิ่งนั่งแกะให้เมื่อคืนนี้ไง คือ พี่เขาบอกว่าแกะลายให้หน่อย หนึ่ง สอง สาม มันก็หลายวันแล้วค้างแกไว้หลายวันแล้ว เพราะไม่ว่างสักที เพราะก็มัวแกะลายตอบคำถามคนอื่นอยู่นะคะ ทีนี้มันต้องมีคิวต้องถ่ายอีกลายหนึ่ง เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ เนี่ย จริงๆวันนี้ต้องถ่ายลายนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี้นั่งแกะลายนี้ก็เลยกลัวลืมไงป้าน่ะ จะจำได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เพราะป้าไม่ค่อยจด ป้าไม่ค่อยจด ป้า ถ้าป้า จะตอบคำถามป้าก็ต้องมาลื้อหาวิดีโอใหม่ เพราะว่าป้าขี้เกียจจดไง เวลา เวลาแกะน่ะ ก็นั่งแกะแกะแกะ แล้วก็ลื้อ ถักแล้วก็ลื้อ ถักแล้วก็ลื้ออยู่งั้นแหละ พอได้แล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ แล้วก็ไม่ได้จดไง ก็เลยต้องรีบถ่ายก่อนจะลืม มีแต่จำ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวอันสีขาวก็ไว้ วิดีโอต่อไปก็จะเป็นลายนั้นนะคะ ก็นั่งแกะมาเหมือนกันอันนั้น เขาก็ให้แกะให้ หนึ่ง สอง ได้สองชุดแล้วนะคะ ก็ทำไปจนรอบนะคะ มันจะได้สี่มุมพอดี หนึ่ง สอง สาม ลงคู่ หนึ่ง สอง สาม ลงคู่พอดีนะคะ มันก็จะมาจบตรงคู่นี้พอดีนะคะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จบเหมือนเดิมค่ะ ก็โซ่หนึ่ง สอง สาม นี่แหละ จบตรงโซ่ที่สี่นี่แหละ ดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็ จะล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้นะคะ แล้วแต่ เพราะว่าเรายังไงมันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว เราต้องเก็บไหมอยู่แล้วไง ต่อไปค่ะ ตอนนี้เราถึง หนึ่ง สอง สาม เราถึงแถวที่สามแล้วนะคะ ถึงตรงนี้แล้วนะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สี่นะคะ ขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะว่า มันต้องเปลี่ยนสีทุกอะไรทุกแถวอยู่แล้วอ่ะ ป้าก็ จะขึ้นหลังจากตรงนี้ เพราะว่าป้าจะเก็บปลายไหมไปด้วยเลย มันง่ายกว่า ขึ้นโซ่สามค่ะ สามหลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ใครที่โซ่หนึ่งแล้วมันงอก็โซ่สองเหมือนเดิมนะคะ ตรงมุมเนี้ยนะคะ ก็ทำแบบนี้เลย